สวัสดีค่ะ มากินตำซั่วนะจ๊ะวันนี้
ใช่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 
ตำซั่วจุเรา
ตำซั่ว
อืม
ตำซั่ว
ใช่ใช่
มันจะแซ่บป่ะจ้าตำซั่ว สมาชิกไม่อยู่ไปทำงานกันนะคะ
ใช่ใช่ ฮะ
ทอดไข่ค่ะ ทอดไข่
มาไอ้บุญก็มาพวกนี้มันก็มาแล้ววันหยุดวันอาทิตย์มันอยู่อยุธยา
อันนี้ผัก ต้นหอมผักชีชะอม หอม หัวใหญ่
ไปมันก็ว่างี้
มาจ้ามากินตำซั่วน้ำกันจ้า
มันก็ถาม แก้วมึงได้ทำงานไหม
เยอะมาก
ถามหนูทำงาน
เออ จะกินหมดไหมเราเนี่ย สมาชิก
เขาให้เตรียมหกโมงเดี๋ยวหนูจะ
ไม่ครบคนนะคะ
ถ้ากินหมด
บอก
ไปทำงานกัน
มือ
เนาะ
ค่ะ ยาย
ยายยาย
ยายยาย ยายอยู่นั่นค่ะ
ก็ไปออกไปกินร้านค้าไปกินส้มตำ
ตรงนี้บ้านเราคนเดียว
อ๋อ
ยาย ยายกินไม่ได้นะคะ
ท้องแดงใหญ่เลย
มันเผ็ด
ใช่ใช่
ยายนั่งให้กำลังใจ
ใช่ใช่
วันนี้มากินบ้านคุณยายค่ะ คุณยายให้กำลังใจ
ใช่ใช่
สมาชิกไปทำงานค่ะ
จ้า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 
ฝนตกด้วยก็เลยกินก่อนตอนเย็น
ใช่ เดี๋ยวตอนเย็นฝนตกกินไม่ได้กันอีก น้องไอซ์มาดิ
ยายบอก ยายบอกว่าวันนั้นติ่งอ่ะก็อยากกินเหมือนไม่สบายแล้วเปรี้ยวปากก็เลย
เหรอโอ้ เหรอยายแล้วไม่บอกอ่ะมะละกอก็มี
ก็เลย ก็เลยไปกินข้างนอกกัน
เออ
รู้ไปหมด
อย่างเงี้ยกำลังพอดีเนาะเพราะว่ามัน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 น้ำมันกำลัง
รู้ไปหมด ชวนโทรมา ก็เป็นห่วง
อืม ได้แล้ว
ได้ละ ไม่กินน่าจะไปโดนไข่ลูกอ่ะ
อืม
กำลังลอง ลองอันนี้ใหม่เอาเอารีโมท ซื้อขาตั้งใหม่กำลังลองอันนี้
ซื้อขาตั้งกล้องใหม่นะคะ เป็นรีโมทเลยลองดูค่ะ ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ป้าเอาข้าวไหมอ่ะ
เหรอ แต่มันก็เผ็ดดี
อืมแซ่บดี
ไม่
ลุง
ถ้ามันไม่เผ็ดมันจะอุ่น
มึงก็ให้เห็นยายหน่อย ให้เห็นยายหน่อย
วันนั้นเอาผักชีไปจากที่พี่ยางให้อ่ะพี่กิดกินแก้มกับแจ่วอ่ะ
มีอีกนะเนี่ยเยอะ ซื้อมากลางเมืองวันอะ
แกกินแก้มกับแจ่วแกบอกว่าหอมดีกินแล้วมันโล่งเลยบอก
เห็นไหม รู้จักปะ
กินไหมยาย
โจอะไรก็ไม่รู้ยายไม่รู้
ชะอม
แสดงว่ายายไม่กินใช่ไหม
จำได้ป่ะ
จำไม่ได้ ผมไม่เคยซื้อกินแล้วก็ไม่รู้
หรือว่าคนที่นู่นไม่ให้จะกิน
อืม
กับข้าวมันไม่ไม่
สุดท้ายก็หมดนะคะ จากที่เต็มถาดหมดนะคะ สุดท้ายแล้วหมด
ไม่เหลือหิว
หิว คุณยายนั่งให้กำลังใจ คุณยายนั่งให้กำลังใจ คุณยายกินไม่ได้ คุณยายเผ็ด
ยายกินเผ็ดไม่ได้
คุณยายกินเผ็ดไม่ได้ วันนี้คุณยายกินอะไรนะ
ต้มจืด
วันนี้คุณยายกินต้มจืดค่ะ ต้องกินอ่อนๆ
ตอนเย็นจะกินผัดมะละกอ
ตอนเย็นกินผัดมะละกอคุณยาย
อาหารพื้นบ้านจังหวัดพิจิตร
คุณยายอายุ คุณยายอายุเท่าไหร่นะ
แปด
คุณยายแปดสิบสี่แล้วค่ะ คุณยายแปดสิบสี่แล้ว คุณยายเขาน่ารัก นั่งให้กำลังใจ <laughs> คุณยายน่ารัก นั่งให้กำลังใจ
ชอบดูโทรทัศน์
เขาชอบดูโทรทัศน์ค่ะ สุดท้ายหมดกินกันหมดเลย โอ้โห
นึกว่าจะไม่หมดนะ
นึกว่าจะไม่หมด อร่อย แซ่บๆ
เห็นไหมว่าเปรี้ยวเปรี้ยวไม่เหลือเลย
แซ่บ ที่แรกว่าเปรี้ยวเนาะ
ไม่พี่ยาใส่น้ำตาลไปเพิ่ม
ไม่เปรี้ยว ใส่น้ำตาลไปสองช้อน
ไม่งั้นก็เปรี้ยวเลย
ลืมไปว่าแบบว่ามะนาวมันเปรี้ยวอ่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ